สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้ช่อง taladnatvintage นะครับพามาดู stereo preamplifier นะครับรุ่นดีเลยรุ่นใหญ่นะครับของ Luxman นะครับรุ่นก็คือ C หนึ่งสองศูนย์ A Mark ทู นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่เสียงดีมากๆนะครับเป็นรุ่น high-end เลยนะครับก็นักเล่นเครื่องเสียงเนี่ยก็หากันนะครับ จัดว่าเป็นรุ่นดีเลยสังเกตว่า กรณีถ้าเป็น Luxman นะครับไม่ว่า amp หรือว่าเป็น pre นะครับถ้ามีตัวโยกแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะครับเนี่ยนะครับมีตัวโยกซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัว top top ของเขาเลยนะครับสำหรับตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับอันนี้นะครับลูกค้าก็ เป็นลูกค้า เก่านะครับก็อยู่แถวนนท์นะครับ ก็ส่งมาซ่อม อาการเสียนะครับอาการเสียเท่าที่ผมเช็คดูเบื้องต้นนะครับก็มีสวิตช์ตัวนี้นะครับสวิตช์ไม่ดีนะครับแล้วก็ มีวงจรข้างในเสียด้วยแต่ว่ายังไม่ได้ลองนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยต้องเช็คอาการเสียก่อนนะครับก็ต้องไปทำไอ้พวกไอ้นี่ก่อนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับอันนี้ผม อ่า ตอนนี้ต่อละนะครับ ก็จะเห็นว่า มันเป็นกระพริบกระพริบนะครับอยู่ในสภาวะอ่าตอนนี้เหมือน standby อยู่นะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ต่อละนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็เช็คอาการเสียเบื้องต้นนะครับผมดูแล้ว อ่าก็คือมันดังข้างเดียวนะครับในระบบสเตอริโอมันจะมีปุ่มสเตอริโอกับ mono นะครับ ถ้าเป็น mono มันก็ดังได้สองข้างแต่ถ้าเป็นระบบสเตอริโอนะครับมันก็จะดังข้างเดียวแบบนี้นะครับ
กลายเป็นรอยน้ำตา
เนี่ยครับมัน ข้างซ้ายจะเงียบนะครับข้าง
เหมือนคน
เนี่ยผมปรับ balance แบบนี้นะครับ อ่าทีนี้ถ้าลองดูเป็น mono นะครับดูเป็น mono
หญิงเช่นเรา อับเฉา เกิดมาไร้ราคา หัวใจวาจา
เป็น mono มันได้นะครับได้สองข้างแต่สเตอริโอดังข้างเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ ปกติมันต้องดังสองข้างนะครับ อันนี้เป็นอาการเสียเบื้องต้นนะครับแต่ว่าอาจจะมีอย่างอื่นอีกนะครับก๊อกแก๊กอะไรพวกนี้นะครับมี อาการเสียเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ว่านี่อาการหลักๆที่เสียนะครับก็เดี๋ยว จะได้ทำการตรวจเช็คซ่อมดูดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นสภาพภายในนะครับ ก็ด้านบนนะครับ ด้านบน ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ถอด ดูเครื่องด้านในหน่อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องของ ปรี Luxman นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ย ครับก็ดูอะไรคุณภาพสูงเลยนะครับ แต่ละตัวนะครับ ถึงทำให้เสียงดีนะครับ เสียงนุ่มนวลมากนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เครื่องลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ Luxman เป็น Stereo Preamp นะครับ Preamplifier นะครับ รุ่น C หนึ่งสองศูนย์ A Mark ทู นะครับอ่าตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าจากนนทบุรีนะครับ ก็ส่งมาซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าก็ ซ่อมไปหลายอย่างนะครับ มันเสียงมันไม่ออกข้างหนึ่งนะครับ ตามต้นคลิปที่ให้ดูนะครับ ด้านซ้ายเสียงไม่ออกนะครับ แล้วก็ มีสวิตช์เสียนะครับ สวิตช์สวิตช์เนี่ยปิดเปิดเครื่องนะครับ ซ่อมเรียบร้อย ตอนนี้ได้ทำการตรวจเช็คซ่อมเรียบร้อยนะครับ ก็ทดสอบอยู่ แล้วก็เดี๋ยว เปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับ Luxman ตัวนี้นะครับผลิต หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็หลายปีอยู่นะครับ แล้วก็ เป็นรุ่นที่ดีมากๆเลยนะครับ ให้เสียงที่นุ่มนวลมากๆนะครับ เสียงเพราะเสียงนุ่มนวลเลยนะครับ ผมชอบเลยนะครับ เสียงมัน ราคาก็จัดว่าดีพอสมควรเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันมันนิดหน่อยนะครับ มันมีฟังก์ชันเยอะเลยนะครับที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะให้ดูกันนะครับก็อันดับแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับเสียงเบสนะครับนี่เบสนะครับเบสแล้วก็ ตัวนี้ปรับเบสนะครับตัวนี้ปรับเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลมนะครับ ตัวนี้ linear equalizer เดี๋ยวผมอธิบายนะครับ มันทำงานยังไงนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น selector นะครับ selector ก็มี มี tuner phono นะครับ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เป็น volume นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น balance ซ้ายขวานะครับ ก็สามารถเป็นตั้งเป็น mono stereo ได้นะครับ mono ก็ ไม่แยกเสียง สเตอร์ก็แยกเสียงนะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีปรับโทน bypass ก็คือคล้ายๆแบบแอมที่ผมเคยเห็นก็ของ Magnet นะครับ ที่ว่า ถ้ากดเข้าไปเนี่ยนะครับมันตัวพวกนี้มันจะไม่ทำงานคือ direct เลยนะครับก็คือสัญญาณเข้าโดยตรงเลยนะครับโดยไม่ผ่านพวก pre-tone นะครับตัวปรับเสียงแต่ถ้าเรากดออกมาก็คืออ่ามันต้องผ่าน pre-tone นะครับมันต้องอ่าปรับเสียงเบสเสียงแหลมพวกนี้ได้นะครับแล้วก็ไอ้พวกปุ่มต่างๆนะครับคราวนี้เรามาดูฟังก์ชันมันนะครับฟังก์ชันตัวแรกนี่ turnover นะครับ frequency นะครับก็คืออ่าตัวนี้ปรับ เสียงเบสนะครับเสียงเบสเพิ่มเพิ่มรายละเอียดเสียงเบสนะครับเนี่ยนะครับมันปรับได้สาม selector นะครับเนี่ยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้อ่าตัวนี้เสียงแหลมนะครับตัวนี้ปรับเสียงแหลมตัวนี้ปรับเสียงเบสนะครับปรับเพิ่มนะครับปรับเพิ่ม อ่านะครับสองตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้สำคัญนะครับตัวนี้เวลาปรับเนี่ยมันจะปรับละเอียดนะครับเพิ่มจากตัวนี้นะครับก็คือ up นี่ก็คือเพิ่มเสียงแหลมขึ้นมานะครับนะ down ก็ เสียงเบสลึกลงไปนะครับก็มันจะมีตรงกลางจุดจุดตรงกลางนี่คือ มันกึ่งกลางพอดีนะครับทีนี้ เวลาปรับเนี่ยนะครับเสียงมันจะได้ไม่มันจะไม่ชัด มากเท่าไหร่เพราะว่ามันปรับปรับความละเอียดนะครับ คือก็เราต้องหูหูดีจริงๆนะครับมันฟังอะไรได้ชัดเจนจริงๆมันถึงจะแยกได้นะครับแต่ว่า ถ้าเป็น เครื่องเล่นเครื่องเล่นแผ่นเสียงมันจะชัดเจนกว่านะครับตามสเปคที่เขาบอกมาก็คือ เครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยมันจะมีผลมากเลยนะครับส่วนถ้าเป็น เป็นเพลงทั่วไปนะครับเครื่องเล่นทั่วไปก็มันอาจจะ คือเสียงเราเราต้องตั้งใจฟังจริงๆนะครับแบบ นั่นแหละนะครับถ้านักฟังจริงๆเขาจะฟังออกนะครับก็คือปรับคล้ายๆปรับเพิ่มความละเอียดนะครับเพิ่มจากตัวนี้มานะครับตัวนี้ ก็คือมี เบสลึกลงไปแหลมเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ low boost ก็เพิ่มเบสให้เสียงต่ำนะครับมันเสียงเบสก็ได้นะครับเสียงต่ำก็ได้ให้มัน ลึกลงไปนะครับตัวนี้นะครับ ส่วน subsonic นี่ก็คือปรับความละเอียดของเสียงเบสนะครับเสียงเบสก็คือ ความละเอียดมันนะครับก็อีกเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ high cut ก็คือปรับความละเอียดเสียงแหลมเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้น ก็ ให้มันละเอียดขึ้นนะครับก็พูดง่ายๆคือ pre ตัวเนี้ยเขาออกแบบมาเนี่ยปรับ ละเอียดทุกย่านความถี่เสียงเลยนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆผมไม่เคยเจอเลยนะครับเพราะปกติถ้า pre เนี่ย มันจะไม่ละเอียดขนาดนี้นะครับมันมันจะไม่มีขั้นถึงว่าลงลึกถึงขั้นปรับความละเอียดขนาดนี้ฉะนั้น เวลาปรับตัวนี้คือครบทุกย่านความถี่เสียงซึ่งถือว่าสุดยอดสุดๆเลยนะครับที่ผมเคยเห็นมานะครับ ส่วน ตัวนี้เกี่ยวกับเทปนะครับตัวนี้ก็ monitor tape monitor ก็ เทปทุกรุ่น เทปใบอะไรพวกนี้มันมีนะครับ amp อะไรพวกนี้มีทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับตัวนี้ dubbing ก็เกี่ยวกับเทปนะครับตัวนี้เกี่ยวกับระบบอัดก็ที่น่าสนใจมันก็ มีประมาณเนี้ย อ่าอันนี้รุ่นอะไร Duo Circuit อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับประมาณเนี้ยนะนะครับ อ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่น่าสนใจของ ปรีแอมป์ Luxman ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า อ่าถ้าที่ดูสเปคมันก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ หายากครับหายากแล้วก็ใครมีครอบครองนี่ผมว่าน้อยมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าก็ถือว่าเขาโชคดีนะครับเขามีตัวนี้ไว้นะครับ ถือว่าสุดๆเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมมาลองเสียงดูนะครับไอ้ไอ้พวกไอ้ปีกย่อยพวกนี้อ่าบางทีเสียงมันอาจจะไม่ชัดนะครับเวลาปรับแต่ว่าถ้าเป็นเสียงเบสเสียงแหลมเนี่ย มันจะมันจะชัดกว่านะครับ เดี๋ยวผม ลองให้ดูเลยนะครับ ลองฟังเลย แล้วเปิดอ่ามันจะมีหน่วงเวลานะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับมันจะมีกระพริบกระพริบนะครับสักห้าวินาทีนะครับแล้วก็มันก็จะต่อให้นะครับ นี่ครับ ครับก็ต่อเรียบร้อยไฟจะติดนิ่งนะครับ